ห้าสิบคะแนนใช่ไหม เมื่อวานครูพูดถึง ประเภทของวรรณกรรมใช่ไหม ก็คือเมื่อเราได้อ่านแล้ว ขันคอเมื่อเราได้อ่านแล้ว เราก็ต้องมีหลักพิจารณาลักษณะของวรรณกรรม โอ้ย นักเรียนอ่านวรรณกรรมก็ต้องมีจุดมุ่งหมายของการอ่าน โดยผู้อ่านจะต้อง ต้องบอกว่าจุดประสงค์รูปแบบแล้วก็คุณค่าที่ได้อ่านเป็นอย่างไร เมื่อเรา อ่านวรรณกรรมแล้วเราต้องรู้หลักเบื้องต้นนะคะหลักเบื้องต้นก็คือข้อหนึ่ง ประเภทของวรรณกรรมที่อ่านเช่นเป็นบันเทิงคดีสารคดีนะ สารคดีเป็นประเภทไหน สารคดีประวัติหรือว่าสารคดี คู่มือเกี่ยวกับคู่มือสารคดีการท่องเที่ยวอันนี้ก็ต้องบอกมา แล้วนักเรียนเรียน นักเรียนสี่ทับหนึ่งทับสองเนี่ยเรียนเรื่องหลักการพิจารณาวรรณกรรมนักเรียนจะต้องมีความรู้ที่เพิ่มเติม
ครูครับพิชากรมาแล้วนะครับ
พิชากรครูขออนุญาตคนอื่นนะดีใจมากดีใจจริงๆเพราะว่าพิชากรไม่ได้สอบเลยเพื่อนๆเขาได้คะแนนทั้งหมดแล้วเรียบร้อยแล้วครูรวมแล้ว นี่กะกำลังจะให้ครู จันจิลา บอกเราด้วยเพราะว่าครูไม่มีมือถือเบอร์มือเรา อืม พิชากร อยู่ในไลน์กลุ่มใช่ไหมคะครูจะส่งไปให้อีกรอบหนึ่งหลังจากหมดชั่วโมงนี้นะครับอยู่ในไลน์นะ
ครับครับ โอเคครับ
ต้องต้องทำแล้วนะคะวันสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าวันนี้ครูจะไป
ได้ครับโอเคครับครู
คนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวครูสอนพวกเราเสร็จแล้วครูจะไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเพื่อจะเปลี่ยนเปลี่ยนคะแนนหมายถึงว่าเปลี่ยนคะแนนตรวจกันแต่ของพิชากรเนี่ยคนเดียวที่ไม่มี ห้าสิบคะแนนนะคะ คือครูจะรวมเจ็ดสิบระหว่างภาคแล้วนะแต่ครูรวมของพิชากรไม่ได้เลย ขาดไปสามเรื่องคร่าวๆนะครับ ปัญหาชาวนาเอารูปภาพมาให้ครูและพร้อมกับ วิธีแก้ปัญหาหรือจะเขียนคำขวัญก็ได้สามคำขวัญ แล้วก็สอบใน Google Form สองเรื่องครูรับรองว่าพิชากรสอบได้ วันนี้ครูไม่ได้ให้สอบอะไร เพราะเดี๋ยวจะไปทบยอดในสัปดาห์หน้า เพราะว่าครูสอนสองเรื่อง เรื่องไม่ยาก ก็เลยต้องเอาสองเรื่องนี้ทบสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเราจะเรียนสอบถึงวันที่สิบแปดเท่านั้นเองนะ ถ้าสมมุติว่าทุกคนสอบแล้วส่งคะแนนมาให้ครูครบหมด หลังจากวันที่สิบแปดนี้นักเรียนไม่มีงานส่ง แต่ว่าครูจะเข้าศูนย์นักเรียนก็เข้าศูนย์แล้วเราก็จะคุยกันทักทายกันเล่นเกมอะไรกันนะ เพราะว่าเราจะปิดคอร์สไม่ได้ จนกระทั่ง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เราถึงจะปิดคอร์สไม่ต้องเข้าศูนย์ อ่า รับทราบนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของหลักการพิจารณาวรรณกรรมนะคะ เบื้องต้นคือนักเรียนต้องรู้ประเภทว่าเป็นนิทานนิยาย หรือว่าเป็นบันเทิงคดีหรือเป็นสารคดีนะ แล้วก็รู้ด้วยจุดมุ่งหมายของผู้แต่งว่าเขาต้องการให้ผู้อ่านได้อะไร ดูได้จากอะไรจากคำนำ หรือเมื่อเวลานักเรียนอ่านแล้วเนื้อเรื่อง มันจะให้คอนเซ็ปต์เรานะคะ ให้ความคิดเราว่า อ๋อ จุดประสงค์นี้ ผู้แต่งต้องการให้รู้ถึงคติเกี่ยวกับชีวิตของคนนะ อย่าไปดูถูกคนว่าคนนั้นจน คนนี้รวย คนรวยต้องมีราศีดีกว่า <coughs> ไม่ใช่นะ อันนี้แล้วแต่ข้อคิดที่ผู้แต่งจะให้ผู้ผู้อ่านได้อะไรนะ หรือเราต้องสามารถรู้ได้ว่าแนวคิดของโครงเรื่องเป็นอย่างไรนะ อย่างเช่นที่เมื่อกี้ครูบอกว่าแนวคิดโครงเรื่องก็คือสอนหลักธรรมในชีวิตว่าคนเราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน ก่อนวิธีการแต่งอาจจะแต่งในลักษณะเป็นการเล่าเรื่องหรือเป็นจดหมายอย่างเช่นหัวใจชายหนุ่มที่เราเรียนนะ หัวใจชายหนุ่มก็เป็นลักษณะจดหมาย อ่า ต่อไปเรื่องของการใช้ภาษานะคะ การสื่อสารในตัวหนังสือเนี่ย ในบทเรื่องในเนื้อเรื่องเนี่ยนะ เขาใช้ภาษาได้เหมาะสมไหม คืออ่านอ่านแล้วเข้าใจไหมนะ เนื้อเรื่องเนี่ยแต่งให้กับคนที่อ่านเนี่ยสอดคล้องกันไหม มีอายุ มีวุฒิภาวะในการอ่านหรือเข้าใจเนื้อเรื่องเนี่ยดีไหมนะคะ แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมีโวหารอะไรบ้างนะ โวหารอย่างเช่น พรรณนาสาธกบรรยายอะไรเนี่ย ซึ่งครูได้สอนตอนต้นไว้แล้วนะคะ ว่าแทรกโวหารอะไรบ้าง ต่อไปคุณค่าที่เราได้อ่านหลังจากที่อ่านแล้ว เราได้รับคุณค่าอะไรเช่น เราได้ภาษาที่ไพเราะ เราได้รู้จักการใช้เอาภาษาเข้ามาเขียนในชีวิตของเราบ้างนะ ในการแต่งแต่งร้อยอ่าแต่งร้อยกลอง หรืออาจจะแต่งเรียงความบ้างนะ ส่วนคุณค่าทางด้านสังคมอ่ามีแทรกอะไรสังคมใหม่ๆหรือเปล่า บางทีเราอ่านเนี่ยอาจจะเป็นสังคมเกี่ยวกับทางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานอะไรเงี้ย เราก็จะรู้วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของเขาด้วยนะ มีความรู้เพิ่มขึ้นนั่นเอง ต่อไป ก่อนการพิจารณาวรรณกรรมว่าเรื่องไหนดีหรือไม่ดีนะนักเรียนจะต้องเอาหลักการพิจารณามาวิเคราะห์ไม่ใช่ว่าอ่านปุ๊บแล้ว เราก็ไม่พอใจไม่ชอบ แล้วเรามาตัดสินด้วยความรู้สึกของเราไม่ได้นะต้องมีหลักการ อย่างที่ครูบอกเอาไว้นะ สำหรับในภาระงานวันนี้ ความจริงแล้วครูอยากให้นักเรียนลองทำที่ครูเคยเกริ่นเอาไว้อะค่ะ เป็นคะแนนคะแนนเก็บ ครูคิดว่าถ้าใครทำมานะสิบเอาสิบเรื่องพอไม่ต้องเอาถึงยี่สิบเรื่อง ของเรานะระดับเราปีนี้ถ้าส่งมาให้ครูได้สิบเรื่องก็โอเคละ สิบเรื่องก็สิบคะแนนละนะเป็นคะแนนเก็บปลายภาคนะคะ คือนักเรียนใช้ ใช้ใบงานน่ะหรือว่านักเรียนจะทำอย่างครูไปเลยนะแล้วก็ส่งมา ก็คือนักเรียนหาชื่อเรื่องใน Google Form นะหยิบหนังสือชื่อเรื่องมาหรืออาจจะเป็นหนังสือในแผง หนังสือใกล้บ้านนักเรียนแล้วแต่นะคะแล้วก็ผู้แต่ง ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์เอานักเรียนเอาคอลัมน์อะไรมาชื่อหนังสือพิมพ์อย่างเช่น หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์เกี่ยวกับอะไรนะนักเรียนก็เขียนชื่อคอลัมน์ไปด้วย ผู้แต่งผู้เขียนคอลัมน์นั้นชื่ออะไรนะ แล้วก็ประเภทเป็นอะไร เป็นสารคดีหรือว่าเป็น บทความเอ่อ หรือว่าเป็น เรื่องสั้น หรือว่าเป็นบทละครแล้วแต่เนี่ยนักเรียนลองเขียนมาสิบสิบข้อนะ หามาสิบชื่อเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองหาเลยครูไม่ปิดไม่ปิดซูมนะคะแต่นักเรียนลองหามาแล้วนักเรียนก็ลอง ใส่มาที่หน้าจอให้ครูดูว่า ถูกหรือเปล่าหน้าจอเนี่ยเดี๋ยวครูจะเปิดในโทรศัพท์ โอเคเปล่าและเดี๋ยวณตอนนี้ ครูจะส่งลิงก์ไปให้ ให้พิชากรในกลุ่มนะคะพิชากรจะได้ทำในชั่วโมงนี้เลย โอเคไหม พอได้หรือยัง เข้าใจเปล่าวิธีการทำอันนี้ค่ะภาระงานให้หาชื่อหนังสือ แล้วก็บอกผู้แต่งด้วยบอกประเภทด้วยง่ายๆไม่ยากเลยแค่สิบชื่อ เมื่อปีที่แล้วครูให้ตั้งยี่สิบชื่อเขาก็ส่งมาได้นะ อันนี้สิบชื่อใครงงตรงนี้ไหม จุฑาพักงงไหมเดี๋ยวหนูต้องส่งคนแรกแน่ๆเลย ให้ได้สิบชื่อ ธนโชติงงไหมคะ หาชื่อหนังสือ อาจจะเปิดใน Google ได้ อ้าวหนังสือ หนังสือหรือนวนิยาย เนี่ยหาได้ง่ายค่ะ จุฑาพักธนโชติได้ไหมธนภูมิ
ได้ค่ะ
ทุกคนใครไม่ได้มีไหมคะครูจะได้แนะอีกครั้งหนึ่ง ใครไม่เข้าใจง่ายนะเนี่ย ส่งมาสิบชื่อสิบคะแนนเลย แล้วเดี๋ยวครูก็จะสอบสอบอีกครั้งหนึ่ง สอบใน Google Form ถ้าอย่างนั้นก็โอเคเลย ครู stop share นะ แล้วเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ งานให้พิชากรทำในชั่วโมง stop share แต่ยังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวครูหางานให้พิชากร อืม ทำมาแล้วส่งมาให้ครูดูในไลน์ อ๋อระพีครูได้แล้วนะคะ แหมสั้นจัง ระพี ระพี ส่งงานช้าแต่ทำสั้นจังเลย เขียนสั้นจัง ไม่น่าจะเป็นระพีสั้นเกินไปมั้ง อภิรักษ์ส่งมาได้เลยนะ เดี๋ยวงาน อ่ะครูส่งเป็นเรื่องๆไป ตอนนี้พิชากรเริ่มทำไปค่ะครูส่งไปทีละเรื่องละเรื่อง พิชากร แล้วก็โวหาร อืม อืม กวีโวหารนานมาก โอเค ตอนนี้ทุกคนกำลังหาหนังสือหรือเปล่าใน Google Form มาหาเลย ทำได้เลย อัญชนาหนูยังอยู่ใช่ไหมลูก ทำข้อสอบกวีโวหารด้วย เนี่ยครูครูส่งให้พิชากรไปหนูเข้าไปด้วย กวีโวหารนะของอัญชนา ณัฐนนท์ยังอยู่หรือเปล่าณัฐนนท์ณัฐนนท์เข้าไปสอบเรื่องการอ่านด้วย การอ่าน ณัฐนนท์อยู่ไหมเอ่ย ปิ่นมณีสอบแล้ว เดี๋ยวครูเข้าไปดู นัทนันนันทวัฒน์นันทวัฒน์ยังอยู่ไหมคะ เอออยู่ครับณัฐนนท์เข้าไปสอบเรื่อง การอ่านใน Google Form นะคะ อัญชนาด้วยนะลูก แล้วก็ ปัณวัฒน์อยากเข้าไปสอบใหม่ไหมครูตั้งครูตั้งให้ไปสอบมากกว่าหนึ่งครั้งหรือเปล่า เพราะว่าปัณวัฒน์ได้แค่สี่เอง จะเข้าไปสอบใหม่ก็ได้นะ เดี๋ยวครูลองดูสิว่าครูตั้งให้สอบ รอบสองได้ไหม เดี๋ยวครูจะลองดูนะ อืม ไม่สามารถเหรอ ดูได้ไหมอ่ะ อืม สามารถเหรอ สุดเต็มสกรีน ไม่สามารถเดี๋ยวก็ลองดูอืม การอ่าน มอส โอเค อืม อ้าวครูตั้งให้เข้าไปแก้ เข้าไปสอบใหม่ได้ เพราะฉะนั้นปานวัฒน์ลองเข้าไปสอบใหม่ เพราะครูให้ดูครูดูแล้วว่าสามารถเข้าไปได้ สอบซ่อมไปเลยได้เลยนะปานวัฒน์นะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเงียบครูก็เลยไม่ได้ยินเลย ณัฐนนท์ ณัฐนนท์สอบอีกรอบไหมได้แค่ห้าเองนะ จะสอบอีกรอบไหมณัฐนนท์ ได้ห้าคะแนนเอง ปณวัฒน์ได้สี่ปณวัฒน์ลองเข้าไปสอบใหม่ เพราะครูไม่ได้กำหนดสอบครั้งเดียว พิชากรยังไม่ได้สอบอ่ะพิชากร มีหลายงาน แต่ดีใจแล้วที่เข้ามาเดี๋ยววันนี้จะได้สรุปได้ ตอนนี้ทุกคนกำลังทำงานของครูอยู่หรือเปล่า ครูไม่แน่ใจ ก็เงียบกันหมดเลย มีใครสงสัย สอบได้เลยณัฐนนท์เข้าไปใหม่ได้เลยเพราะได้แค่ห้าเองเข้าไปก็คือจะสอบซ่อมนั่นแหละ เดี๋ยวธนโชติล่ะธนโชติคะแนนเป็นยังไง ธนโชติ ใครคะแนนไม่ดีจะให้สอบใหม่ สิบเอ็ดอ๋อธนโชติโอเคได้คาบเส้นพอดี อืมได้สิบนี้ ใช่ป่ะ ธนโชติ มันมีอีกเล่มหนึ่งนะ โอเค เหลือ เหลืออีกสิบนาที มีใคร มีใครสงสัยอะไรถามได้เลย ชนทิชายังไม่ได้สอบเพิ่มนะ ตกลงณัฐนนท์ลองเข้าไปใหม่นะ เพราะว่าได้แค่ห้า เรื่องการอ่านน่ะ ชนทิชา อัญชนาเรื่องกวีโวหารนะ เดี๋ยวคุณดูกวีกวีโวหาร อัญชนาเข้าไปสอบอีกว่า <coughs> กวีโวหาร อือฮึ กวีโวหารอยู่ไหนแล้วนี่ มสี่ มสี่ ขาย นานแล้วมั้ยเนี่ย อันนี้มห้าอีก อืม สามหนึ่ง เงียบกริบเลยไม่มีใครถามอะไรคุณเลยเหรอ ยังไม่ได้ให้ออกเลยนะ หาโวหารไม่เจอ อืม อันนี้นะ น่าจะใช่ ของอัญจนาสอบยัง อัญชนาอ้าวอัญชนายังไม่มีชื่อหนูเลย ยังไม่ได้สอบ
หนูกำลังสอบค่ะครู
จ้า ดีมากเลย เหมือนครูโดนลูกศิษย์ทิ้งอ่ะ พูดตั้งหลายคำแต่ลูกศิษย์ยังไม่ตอบเลย ทำนะ นานๆแล้วเดี๋ยวมันจะลืม เปิดดูแล้วไม่มี อ่ะ เดี๋ยวครูหาอีก ธีรพัฒน์ สอบเสร็จแล้วบอกด้วย ต่อไป ราชาศัพท์ นายธานิน ยิ่งสอบยิ่งได้น้อยลงใช้สมองอะไรวะ ยิ่งสอบยิ่งน้อย โอเค อืม ครูหยุด stop ครูหยุด stop แล้วถึงจะขึ้น เอ๊ะครูหยุด stop ไปแล้วแล้วทำไมยังไม่ขึ้นมา หยุด stop แล้วทำไมมันยังไม่ขึ้นตรงนั้น หรือมันจะหายไปเลย ธนโชติทำอะไรทำได้ไหม ยังทำได้ไหม ตอนนี้พิชากรทำอะไรอยู่คะ ทำข้อสอบอะไรอยู่ พิชากร ตอนนี้ทำข้อสอบอะไรอยู่คะ ทำไมเงียบจัง เปิดไมค์แต่ทำไมไม่ได้ยินเสียงคำตอบ สิบนาที กิตตินทำทำทำอะไรกิตติน กิตตินกำลังทำอะไร อ้าว ยาดาบ
อ๋อ
ยาดาบกำลังทำงานอะไร
ทำงานที่ครูสั่งนั่นแหละค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย เนี่ยอยากได้คำตอบแบบนี้ พิมมาดาทำได้ไหม หาค้นหาหนังสือแล้วก็บอกว่าใครแต่ง ไม่ใช่เอาแต่หนังสืออ่านเล่นมาอย่างเดียวนะ
ครูครับบางอันที่ครูส่งให้ใหม่อะครับบางอันผมจำได้ว่าผมทำไปแล้วครับ
คืออะไร
ที่ครูส่งที่ครูส่งลิงก์มาให้ครับคือ
หรอ
บางอันผมกดเข้าไปดูแล้วผมจำได้ว่าผมทำไปแล้ว
วิมันไม่มีชื่อเราอ่ะอ่ะบางอันคืออะไรไหนลองบอกมา
เคยทำไปแล้วครับ
ครูจะดู กวีโวหาร
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมดูให้
เออ แล้วแล้วมีคะแนนไหมอ่ะเพราะครูตั้งว่าให้คะแนนเลย